สวัสดีครับ มาอัปเดตตลาดประจำวันที่หนึ่งมี เมษายนกัน ตอนนี้ก็เวลาประมาณ เจ็ดโมงสิบห้า นาทีนะ ก็มาเริ่มต้นกันที่ตลาดหุ้นดาวโจนส์กันก่อนเลย ก็คือเมื่อวานดาวโจนส์ปิดบวกไป สี่ร้อยสิบเจ็ด จุดนะ ปิดไปที่ สี่หมื่นสองพันหนึ่ง จุดโดยประมาณ ส่วน เอส แอนด์ พี ห้าร้อย เมื่อวานก็บวกมา สามสิบจุดเก้าหนึ่ง จุดนะ ปิดไปที่ ห้าพันหกร้อยสิบเอ็ด จุดโดยประมาณ แล้วก็ NASDAQ ปิดไปที่ลบยี่สิบสาม จุด ปิดไปที่ หนึ่งหมื่นเจ็ดพันสองร้อยเก้าสิบเก้า จุดนั่นเอง เดี๋ยวเราไปดูกราฟกัน ก็มาเริ่มต้นกันที่กราฟแรกเลยนะ อันนี้ก็คือกราฟของน้ำมัน WTI น้ำมัน WTI เนี่ยก็เมื่อวานก็คือเบรกบริเวณ เก้าสิบเก้าจุดเก้าเจ็ด มาได้นะ ก็คือเบรก เจ็ดสิบ ดอลลาร์มาได้ ตอนนี้เขาก็เลยพยายามขึ้นไปทดสอบแถวบริเวณ เจ็ดสิบสองจุดสามหก โดยประมาณ ซึ่งตอนนี้กรอบการเล่นของน้ำมัน WTI ก็คืออยู่แถวบริเวณ เจ็ดสิบ จนถึงประมาณ เจ็ดสิบสองจุดสามหก โดยประมาณนั่นเองนะ เขาเบรกทางไหนก็จะไปทางนั้นนั่นเอง ซึ่งตอนนี้ใครมีน้ำมันอยู่ก็ลองทำการบ้านเพิ่มเติมกันดูนะครับ ถัดมาก็เป็นราคาทองคำนะกราฟนี้เป็นกราฟทองคำโคเมกนั่นเองนะ กราฟทองคำโคเมกเมื่อวานก็สามารถยืนเหนือบริเวณ สามพันหนึ่งร้อยสี่สิบสอง ได้ ซึ่งหากเขายังยืนเหนือบริเวณ สามพันหนึ่งร้อยสี่สิบสอง ได้ ก็ยังมีลุ้นไปต่อได้ก็คือเขาอยากจะไปทดสอบแถวบริเวณ สามพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเจ็ด นั่นเอง แต่หากบริเวณ สามพันหนึ่งร้อยสี่สิบสอง เนี่ยเขายืนไม่ได้เนี่ยเขาอาจจะย้อนลงมาทดสอบแถวบริเวณ สามพันเก้าสิบ โดยประมาณนั่นเองนะ หากเพื่อนๆมีอยู่ก็ลองทำการบ้านเพิ่มเติมกันดูนะครับ ถัดมาก็เป็น BTC ยู เอส ดี ที ซึ่งตอนนี้ BTC ยู เอส ดี ที เนี่ยเขาติดแนวต้านแถวบริเวณ แปดหมื่นสามพันสองร้อย อย่างที่บอกไปเนอะ คือหากเขากลับขึ้นไปยืนบริเวณ แปดหมื่นสามพันสองร้อย ได้เนี่ยเขามีโอกาส rebound ต่อได้ แต่หากบริเวณ แปดหมื่นสามพันสองร้อย เขายังไม่ผ่านเนี่ย เขาก็มีโอกาสย้อนลงมาทดสอบแถวบริเวณ เจ็ดหมื่นเก้าพันแปดร้อย นั่นเองนะ หากเพื่อนๆมีอยู่ เอ่อ มีอยู่ก็ลองทำการบ้านเพิ่มเติมกันดูนะ เพราะบริเวณแถว เจ็ดหมื่นเก้าพันแปดร้อย เนี่ยเขาเป็นเส้นฟิโบ หนึ่งร้อยหกสิบเอ็ดจุดแปดเปอร์เซ็นต์ นั่นเอง ถัดมากราฟนี้ก็คือกราฟ SET Index บ้านเราเมื่อวานนี้นะ เมื่อวานกราฟ SET Index บ้านเราก็คือเขาลงมาทดสอบที่บริเวณ หนึ่งหนึ่งห้าเจ็ด ตามที่บอกกันไปเมื่อวานเนอะ คือหากเขายังยืนได้เขาก็ยังอยากจะ rebound ได้ ก็ยังอยากจะ rebound ไปต่อนั่นเองนะ ซึ่งเมื่อวานเขาปิดบริเวณ หนึ่งหนึ่งห้าแปดจุดศูนย์เก้า นั่นเองนะ ตอนนี้จุดเฝ้าระวังของ SET Index ก็คือ หนึ่งหนึ่งห้าเจ็ด นั่นเอง ไม่ควรหลุดแล้วนะ เพราะหากหลุดเขาอาจจะลงไปทดสอบ หนึ่งหนึ่งสองศูนย์ จนถึง หนึ่งพันหนึ่งร้อย โดยประมาณนั่นเองนะ เพื่อนๆมีอยู่ก็ลองทำการบ้านเพิ่มเติมกันดูนะครับ ถัดมาอันนี้กราฟของ หุ้น ORI นั่นเองนะ หุ้น ORI ก็อย่างที่คุยกันไปเมื่อวานนี้นะ คือบริเวณ สองจุดศูนย์แปด คือจุดเฝ้าระวัง ซึ่งเขาคือเส้น Fibo หนึ่งร้อยหกสิบเอ็ดจุดแปดเปอร์เซ็นต์ ของ ORI เขารับไม่อยู่ เขาเลยลงมาทดสอบแถวบริเวณ หนึ่งร้อย หนึ่งจุดแปดศูนย์ นั่นเองนะ ตอนนี้หุ้น ORI เขาก็คงเล่นอยู่ในกรอบประมาณ หนึ่งจุดหกห้า จนถึงประมาณ สองจุดศูนย์แปด นั่นเอง เขาเบรกทางไหนเขาก็ไปทางนั้นนั่นเอง ก็คือตอนนี้หากเขา ORI เขาอยากจะไปต่อเนี่ย เขาต้องรีบกลับขึ้นไปยืนเหนือบริเวณ สองจุดศูนย์แปด นั่นเองนะ เพราะหากเขาไม่ผ่านบริเวณ สองจุดศูนย์แปด เขาอาจจะย้อนลงมาทดสอบแถวบริเวณเดิมนั่นเองนะครับ เพื่อนๆมีอยู่ก็ลองทำการบ้านเพิ่มเติมกันดูนะครับ ถัดมาก็เป็น AP Property นะ AP Property เนี่ยเมื่อวานเขาไม่สามารถยึด เอ่อ เมื่อวานหลังจากที่เขาหลุดบริเวณ เจ็ดจุดสี่ห้า เขาเลยลงมาทดสอบเส้น Fibo หนึ่งร้อยหกสิบเอ็ดจุดแปดเปอร์เซ็นต์ นะ แถวบริเวณ เจ็ดจุดหนึ่งศูนย์ ซึ่งบริเวณ เจ็ดจุดหนึ่งศูนย์ มีแรงเข้ามาซื้อ เขาก็เลยกลับ rebound ขึ้นมายืนเหนือบริเวณ เจ็ดจุดสี่ห้า ได้นั่นเองนะ ซึ่งตอนนี้จุดเฝ้าระวังของเขาคือ เจ็ดจุดสี่ห้า หากไม่หลุดเขามีโอกาส rebound ไปทดสอบบริเวณ เจ็ดจุดเจ็ดห้า จนถึง แปด บาทนั่นเองนะ ซึ่งใครมีอยู่ก็ลองทำการบ้านเพิ่มเติมกันดูนะ ต้องเฝ้าระวังบริเวณ เจ็ดจุดสี่ห้า หากยืนได้มีลุ้น rebound ได้ หากยืนไม่ได้ก็อาจจะย้อนลงมาทดสอบแถวบริเวณ เจ็ด บาทอีกนั่นเองนะ วันนี้ InvestDD ก็มาอัปเดตข้อมูลให้กับเพื่อนๆประมาณนี้ก่อน หากดูแล้วชอบใจก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ วันนี้ต้องขอลาไปก่อน บ๊ายบาย